ฝืนชะตาชายาอสูร ตอนที่ 462 กู้รั่วอวินบันดาลโทสะ1เสี่ยวเย่เจ้ารู้หรือไม่ว่าใครเป็นคนทำ อีกทั้งความสามารถของคนผู้นั้นต้องเหนือกว่านาง ไม่อย่างนั้นนางไม่มีทางไม่รู้สึกถึงการกระทำของอีกฝ่าย ดวงตาสีโลหิตของเซียนเป่เย่ทอแววดุดัน น้ำเสียงโหดเหี้ยมเอ่ยขึ้นว่า เป็นบุรุษที่เคยพาตัวซื่ออวินไปจากเทียนเฉิง เดิมที่ข้าคิดว่าเป้าหมายของเขาเป็นเจ้า คิดไม่ถึงว่าจะเป็นชิงอวิน ซื่ออวินนางอยู่ที่นี่หรือ กู้รั่วอวินเหยียดยิ้มเย็นเส้นผมสีดำปลิวว่อนดวงตาทอจิตสังหารรุนแรง เสี่ยวเย่ เจ้า ช่วยข้าหน่อยการประลองหลังจากนี้เจ้าแอบสังเกตการอยู่รอบนอก จับตัวซื่ออวินออกมาให้ได้ ได้ เซียนเป่เย่พยักหน้ารับเรื่องนี้มอบให้ข้าจัดการเองเจ้าทดสอบอย่างสบายใจเถอะ ได้ยินดังนั้นกู้รั่วอวินก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาอีก สายตาที่มองไปเวทีประลองเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม ดวงหน้างามเกลื่อนไปด้วยอารมณ์ที่ไม่อาจมีใครเข้าใจ พรรคโอสถซื่ออวินเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะทำให้พวกเจ้าชดใช้ต่อการกระทำของพวกเจ้า บนเวทีประลองชิงหลิงค่อยๆก้าวไปหาชิงอวินนางเหยียดยิ้มมองอีกฝ่ายอย่างดูถูกพูดด้วยท่าทีเหยียดหยันว่าในเมื่อครู่เจ้าเก่งกาจถึงเพียงนั้น ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็มาสู้กับข้าสิ ฮ่าฮ่าชิงอวินเจ้าก็แค่เศษสวะเท่านั้น ศิษย์ตระกูลตงฟางทุกคนก็เป็นแค่เศษสวะ แม้จะบรรลุปราณราชาขั้นสูงได้แต่เจ้าก็ไม่มีทางเทียบข้าได้ ชิงอวินยกมือจับหน้าอกเงยหน้าจ้องมองไปที่ชิงหลิงใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยคราบโลหิตใบหน้าที่เปรอะเปื้อนดูคราบโลหิตยิ่งขับให้เขาดูน่ากลัวมากขึ้นไปอีก เจ้ามันน่ารังเกียจ น่ารังเกียจหรือ ชิงหลิงพูดอย่างไม่แยแสว่าผู้คนในใต้หล้ารู้ว่าพวกเราพรรคโอสถเป็นผู้ที่จิตใจดี คำว่าน่ารังเกียจไม่มีทางถูกยกมาใช้กับเรา ชิงอวินหากตั้งแต่ตอนแรกเจ้ายอมแพ้โดยไม่ขัดขืนก็ดีอยู่แล้ว ทั้งหมดเป็นเพราะเจ้าหาเรื่องใส่ตัว บึก เมื่อพูดจบชิงหลิงก็เตะไปที่ศีรษะของชิงอวิน เขาถึงกับร้องออกมาอย่างเจ็บปวด โลหิตสดสดค่อยซึมออกมาจากบาดแผล เจ้า ชิงอวินคิดจะด่าตอบอีกฝ่ายแต่คำพูดไม่ได้ทันหลุดออกจากปากชิงหลิงก็กระชากศีรษะของเขาก่อนจะฟาดกับพื้น เพื่อผู้คนที่เห็นเหตุการณ์นั้นพากันสูดหายใจอย่างตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าชิงหลิงจะทำอย่างนั้นกับคนที่แพ้ หยุดเดี๋ยวนี้ คนของตระกูลตงฟางไม่อาจทนเห็นการกระทำของชิงหลิงได้อีก ดวงตาของพวกเขาแดงก่ำคำรามออกมาด้วยความโกรธนึกอยากจะพุ่งขึ้นไปบนเวทีประลองจัดการกับนาง แต่ว่าเห็นได้ชัดว่าชิงหลิงได้ยินเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธนั้น นางเตะร่างของชิงอวิ่งกระเด็นออกไปไกล ทำให้ชิงหลิงสำลักโลหิตสดๆออกมาเขาเจ็บจนพูดไม่ออก วันนี้ข้าจะจัดการจนกว่าเจ้าจะร้องขอชีวิต ศีรษะของเจ้าแข็งมากไม่ใช่หรือ ข้าอยากจะรู้นักศีรษะของเจ้ากับเท้าของข้าอะไรแข็งกว่ากัน ปัง เท้าของชิงหลิงกระทืบไปที่ศีรษะของชิงอวินอีกครั้ง โลหิตไหลออกมาจากปากของเขาในวินาทีนั้นสายตาของเขาเริ่มพล่ามัว แสงของพระอาทิตย์ทำให้ดวงตาของเขาอ่อนล้าอยากจะหลับลงไปทั้งอย่างนั้น พอที ราชาเทียนฉีอดนั่งต่อไปไม่ได้เขาลุกขึ้นยืนเอ่ยขึ้นมาอย่างกราดเกรี้ยว สาวน้อยพรรคโอสถตงฟางชิงอวิน แพ้แล้วการประลองสิ้นสุดแล้วเจ้าลงไปได้แล้ว แพ้หรือ ชิงหลิงเหยียดยิ้มเย็น เขายังไม่ได้ร่วงลงจากเวทีประลอง ทั้งยังไม่ร้องขอชีวิตจะแพ้ได้อย่างไร ข้าให้โอกาสเขาร้องขอชีวิตแล้วแต่เขาไม่พูดออกมาเองเช่นนี้จะโทษใครได้ ตอนที่ 463 กู้รั่วอวินบันดาลโทสะ 2 สีหน้าของราชาเทียนฉีเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เจ้าทำร้ายจนเขาเป็นเช่นนี้เขาจะยอมแพ้ได้อย่างไร ในเมื่อผลออกมาแล้วถ้าอย่างนั้นข้าขอประกาศว่าคนของพรรคโอสถชนะ ฮ่าฮ่าได้ยินดังนั้นไปเซี่ยงเทียนมองราชาเทียนฉีอย่างเย้ยหยันข้าว่าที่สาวน้อยพรรคโอสถพูดมาก็ใช่ว่าจะไม่มีเหตุผล กฎของการทดสอบหากอีกฝ่ายยังไม่ยอมแพ้การประลองก็ถือว่ายังไม่สิ้นสุดราชาเทียนฉีท่านไม่ควรลำเอียง เจ้า สีหน้าราชาเทียนฉีเขียวคล้ำใบหน้าเต็มไปด้วยไฟโทสะเขากำหมัดแน่นในใจอัดแน่นไว้ด้วยความโกรธกัดฟัน เอ่ยตอบไปว่าไปเซี่ยงเทียนเจ้ามันไร้ยางอาย พรรคโอสถโกงหรือไม่เจ้ารู้ดีกว่าใครไปเซี่ยงเทียนเหยียดยิ้มเย็นก่อนจะหันกลับมาไม่สนใจจะมองสีหน้าเขียวคล้ำของอีกฝ่ายแม้พรรคโอสถจะโกงแล้วอย่างไร หากไม่มีหลักฐานผู้ที่ชนะในการประลองครั้งนี้ก็คือพรรคโอสถ ชิงอวินบนเวทีประลองชิงหลิงค่อยๆก้าวไปด้านหน้ามองบุรุษที่นอนนิ่งไม่ไหวติงอยู่บนพื้นรอยยิ้มบนใบหน้าเต็มไป ด้วยความเย้ยหยันเจ้าควรจะยินดีที่ได้ตายในเงื้อมมือของอัจฉริยะเช่นข้าใครใช้ให้พวกเจ้าตระกูลตงฟางเป็นพวกเดียวกับเว่ยอีอีคนทรยศละเพราะนางทำให้เจ้าต้องตาย เมื่อพูดจบชิงหลิงยกเท้าขึ้นเหนือศีรษะของชิงอวินนางกระทืบเท้าลงไปของเหลวในสมองของชิงอวินจะต้อง ไหลออกมาแน่เขาจะต้องตายใต้เท้านางคนของตระกูลตงฟางทุกคนต่างรู้สึกเดือดดาลอย่างถึงที่สุดดวงตาสีแดงจ้องมองไปที่ชิงหลิงมีบางคนนึกอยากจะพุ่งขึ้นไปบนเวทีประลองแม้จะฝืนกฎการทดสอบและถูกปรับแพ้แต่พวกเขาก็ไม่อาจทนเห็นชิงอวิน ต้องตายต่อหน้าต่อตาในตอนที่เท้าของชิงหลิงกำลังจะกระทืบลงมานั้นทันใดนั้นก็มีมือปริศนาก็รั้งข้อเท้านางไว้เกิดเป็นเสียงดังปัง ก่อนที่มือคู่นั้นจะออกแรงสะบัดเท้าของอีกฝ่ายออกไปร่างของชิงหลิงซวนเซถอยไปด้านหลังอย่างทรงตัวไว้ไม่อยู่ในตาทอจิตสังหารออกมา เจ้าทำอะไรสีหน้าของไปเซี่ยงเทียนดุดันขึ้นเขาผุดตัวลุกขึ้นมองไปยังสตรีในอาภรณ์สีเขียวครามเอ่ยถามเสียงเย็น ใครให้เจ้าขึ้นไปบนเวทีประลองภายใต้สายลมเกรี้ยวกราดเส้นผมสลวยลู่ไปตามลมสตรีนางนั้นค่อยๆเชิดดวงหน้างามขึ้นด้วยท่าที่สง่างาม น้ำเสียงเยือกเย็นสงบนิ่งดังขึ้นชิงอวินแพ้แล้วข้ามาพาตัวเขาลงจากเวทีประลอง ข้าบอกแล้วผู้เข้าประลองยังไม่ยอมแพ้นั่นหมายถึงการประลองยังไม่สิ้นสุดต้องประลองกันต่อไป ไปเซี่ยงเทียนพูดอย่างดุดัน อย่างนั้นหรือ กู้รั่วอวิ่งเหยียดยิ้มเย็นดวงตาทอแววเย็นชา ข้าจะดูว่าใครกล้าแตะคนตระกูลตงฟางของข้า ข้าจะดูว่าใครกล้าแตะคนตระกูลตงฟางของข้า วาจานี้เต็มไปด้วยพลังที่น่าเกรงขาม ทำให้คนของตระกูลตงฟางรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง กู้รั่วอวิน ปัง ไปเซี่ยงเทียนตบโต๊ะเสียงดังเอ่ยขึ้นด้วยท่าทีที่ดุดัน เจ้าอยากจะถูกตัดสิทธิ์จากทดสอบหรือ ถ้าหากมีผู้ตัดสินที่ตาบอดเช่นท่าน ถอนตัวจากการประลองแล้วอย่างไร กู้รั่วอวินค่อยเงยหน้าขึ้นในวินาทีนั้น ราวกับว่าร่างของนางแผ่ไอพลังที่ยากจะต้านทานออกมา อีกทั้งแม้จะถอนตัวจากการทดสอบข้าก็จะไม่ยอมให้ใครทำร้ายคนตระกูลตงฟางของข้า เข้าพักจิตวิญญาณเพื่อช่วยกู้เซงเซียว ไม่ได้มีแค่วิธีนี้เพียงวิธีเดียว เพียงแค่วิธีนี้ง่ายดายที่สุดเท่านั้น หากนางเสียโอกาสฝึกพลังก็ไม่ได้หมายความว่าจะช่วยพี่ชายไม่ได้ ไปเซี่ยงเทียนข้าจำได้ว่าการทดสอบมีกฎอยู่หนึ่งข้อ ราชาเทียนฉีมองศพไปเซี่ยงเทียน หากผู้ประลองไม่อาจยอมแพ้ได้สมาชิกในกลุ่มสามารถยอมแพ้แทนเขาได้ หากสาวน้อยยอมแพ้แทนเขาถ้าอย่างนั้นการประลองนี้ก็ถือว่าสิ้นสุดแล้ว ตอนที่ 464 กู้รั่วอวินบันดาลโทสะ 3 ถูกต้อง ในที่สุดผู้อาวุโสจิ๋วที่นิ่งเงียบไม่พูดไม่จาอยู่นานก็ยอมเปิดปากในที่สุด ราชาเทียนฉีพูดถูกดังนั้นการประลองครั้งนี้ควรสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ คนของตระกูลตงฟางผู้นั้นได้รับบาดเจ็บไปไม่น้อย ควรจะรีบพาตัวเขาไปรักษา เหอะสีหน้าของไปเซี่ยงเทียนเปลี่ยนไป ก่อนที่เจ้าตัวจะสบถออกมาเสียงเย็น ในเมื่อเป็นเช่นนี้ถ้าอย่างนั้นการประลองเวทีที่หนึ่งก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้ พรรคโอสถเป็นผู้ชนะ ในวินาทีนั้นในใจของคนตระกูลตงฟางกำลังครุ่นคิดบางอย่าง การประลองที่เดิมที่กำลังจะได้รับชัยชนะ แต่ในตอนสุดท้ายอีกฝ่ายก็เอาชนะไปครอง แม้จะมีหลายคนที่รู้ว่าพรรคโอสถอาศัยความช่วยเหลือจากคนนอกโกงการประลอง แต่หากไม่มีหลักฐานแล้วจะทำอะไรได้ แม่นางกู้ชิงอวินเขาไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ ผู้อาวุโสฉางจินมองชิงอวินที่หมดสติไป เอ่ยถามออกไปด้วยความกังวล กู้รั่วอวินนิ่งเงียบไปชั่วขณะหนึ่ง ชิงอวินบาดเจ็บไม่น้อยข้าจะพาเขาไปรักษาก่อนต่อไปยังเหลือการประลองอีก2 ครั้งข้าจะไม่ร่วมแล้วอีกอย่างข้าให้เสี่ยวเย่ลอบสังเกตการอยู่แล้ว การประลองหลังจากนี้ไม่มีใครโกงได้อีกพวกท่านวางใจเถอะ ผู้อาวุโสฉางจินพยักหน้ารับมองกู้รั่วอวินอย่างซาบซึ้ง แม่นางกู้ข้ารู้ว่าการประลองครั้งนี้สำคัญกับเจ้ามาก แต่ท่านก็ยอมละทิ้งการฝึกพลังเพื่อสิทธิ์ของตระกูลตงฟาง ข้าขอบคุณท่านที่ปกป้องชิงอวิน กู้รั่วอวินคลี่ยิ้มเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่หนักแน่นราวกับก้อนหินตกกระทบใจของทุกคน เกิดเป็นความตื้นตัน เพราะท่านแม่ของข้าคือตงฟางอวี่ ครอบครัวที่นางเคยรักและปกป้องข้าก็จะทุ่มเทพลังทั้งหมดเพื่อปกป้องไว้เช่นกัน มารดาของนางคือตงฟางอวี่ดังนั้นนางจึงต้องปกป้องสิทธิ์ของตระกูลตงฟางไว้ มองตามร่างบางที่เดินออกไปไกลในใจของทุกคนสั่นไหวอยู่นานกว่าจะสงบลงได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดการกระทำของกู้รั่วอวินในวันนี้ เอาชนะใจของคนตระกูลตงฟางได้ทุกคน ดังนั้นตระกูลตงฟางในวันหน้าคำพูดของกู้รั่วอวินยังสำคัญกว่านายท่านเสียอีก นั่นยิ่งทำให้ในใจของตาเฒ่าผู้นั้นร้อนรนขึ้นทุกที การกลับไปของกู้รั่วอวินไม่ได้ส่งผลต่อการประลองในรอบถัดไป หลังจากที่การประลองของเวทีที่หนึ่งสิ้นสุดลง กลุ่มอำนาจอื่นๆก็รู้ผลการแพ้ชนะตำหนักลับนินการเป็นหนึ่งในผู้ชนะที่มีโอกาสเข้าร่วมฝึกฝนในไตรทันธรณีมากที่สุด เพราะได้รับชัยชนะในการประลองดังคาด แต่ที่ทุกคนคิดไม่ถึงคือตระกูลกู่ที่มีอันดับรั้งท้ายในการประลองรอบคัดออกก็ได้รับชัยชนะเช่นกัน ดังนั้นหลังจากที่ได้ยินว่าตระกูลตงฟางพ่ายแพ้แก่พรรคโอสถ กูหลิงก็กลั้วหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เอ่ยอย่างเหิมเกียมอว่า ตระกูลตงฟางก็ยังเป็นพวกเศษสวะเช่นเดิม การประลองครั้งแรกก็พ่ายแพ้เสียแล้ว ต่อไปก็ไม่มีโอกาสที่จะชนะอีกแล้ว แต่ว่าเนื่องจากกูหลิงไม่ได้เห็นการต่อสู้ จึงไม่รับรู้เหตุการณ์โดยละเอียด จึงคิดว่าคนของตระกูลตงฟางเมื่อเริ่มประลองก็ถูกพรรคโอสถสังหารทันที ตระกูลตงฟางในความคิดของเขาก็เป็นแค่พวกไร้ประโยชน์ พวกเจ้าจงจำไว้ให้ดี ผู้อาวุโสฉางจินมองศิษย์ของตระกูลตงฟางทุกคน ก่อนจะเอ่ยต่อไปว่า การทดสอบครั้งต่อๆไปหากต้องสู้กับคนของพรรคโอสถหากสู้ไม่ได้จริงๆจงยอมแพ้เสียการยอมแพ้ไม่ใช่เรื่องน่าอับอาย เข้าใจหรือไม่ ผู้อาวุโสแค่หลงเยาเว่ไม่ได้ออกมาสู้ด้วยตัวเอง คนอื่นๆ พวกเราก็ไม่กลัวอีกทั้งพวกเราจะต้องเอาชนะพรรคโอสถให้จงได้ ระบายแค้นแทนชิงอวิน ใช่หากสู้กับพรรคโอสถก็ให้ข้าไปสู้เองข้าจะไม่ยอมแพ้พวกระยำนั่น การกระทำของพรรคโอสถช่างต่ำทรามนักไม่เพียงใช้กลโกงทั้งยังคิดจะสังหารชิงอวินเรื่องนี้ทำให้พวกเขาไม่อาจทนนิ่งเฉยได้ หากต้องสู้กับคนพวกนั้นพวกเขาจะไม่มีทางยั้งมืออย่างเด็ดขาด ตอนที่ 465 กู้รั่วอวินบันดาลโทสะ 4 เฮ้อผู้อาวุโสฉางจินถอนหายใจ ที่ข้ากังวลคือหลงยอเว่หากคนที่ออกมาต่อสู้คือนางไม่ว่าอย่างไรพวกเจ้าต้องยอมแพ้ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าชีวิตแค่เพียงมีชีวิตอยู่จะต้องมีโอกาส ในตอนที่นางพูดจบเสียงของท่านอ๋องแห่งอวินเฉิงก็ดังขึ้น การประลองในรอบที่2หมายเลข1สู้กับหมายเลข5หมายเลข2สู้กับหมายเลข6หมายเลข3สู้กับ หมายเลข4ได้ฟังดังนั้นใบหน้าแสดงความเหิมเกริมอย่างที่ไม่มีใครเทียบได้พลันนิ่งแฉะงับ ไม่ได้พูดผิดใช่หรือไม่ คิดไม่ถึงว่าต้องสู้กับตำหนักลับนินกาเหตุใดจึงไม่เป็นตระกูลตงฟาง หากเผชิญหน้ากับตระกูลตงฟางพวกเราต้องชนะแน่ ในสายตาของคนนอกตำหนักลับนินกามีความสามารถเทียบเท่าพรรคโอสถแต่ความสามารถที่แท้จริงของจั่วซ่างเฉินเป็นความลับจนถึงวันนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วเขามีความสามารถขั้นใด ดังนั้นไม่ว่าใครเผชิญหน้ากับคนของตำหนักลับนินการล้วนต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย น่าเสียดาย จั่วซ่างเฉินยกยิ้มมุมปากที่จริงข้าอยากประลองกับคนของตระกูลตงฟางโดยเฉพาะเสี่ยวอวินเอ๋อ หากกู้รั่วออื่นยังอยู่ที่นี่คิดว่าในใจคงนึกอยากจะด่าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวนี้สักครั้ง พูดตามจริงในบรรดากลุ่มอำนาจเหล่านี้ผู้ที่นางหวั่นเกรงมีแค่จั่วซ่างเฉินเพียงคนเดียวดูเหมือน ความสามารถของเจ้าคนมากเล่ห์จะถูกซ่อนไว้แม้แต่นางก็ไม่อาจรับรู้ได้ การประลองครั้งนี้พวกเจ้าไปสู้ตามความสมัครใจเถอะ ผู้อาวุโสกวาดตามองทุกคนก่อนจะเอ่ยถามออกมา ทุกคนต่างนิ่งเงียบครุ่นคิดไม่พูดอะไร พวกเขาอยากจะสู้กับพรรคโอสถจึงไม่ได้สนใจที่จะสู้กับพรรคฟ้าคราม ในตอนที่ผู้อาวุโสฉางจีนกำลังลำบากใจอยู่นั้น เสียงใสดังขึ้น ข้าไปเอง ได้ยินดังนั้นทุกคนหันกลับมามองทุกสายตาพุ่งความสนใจไปที่ใบหน้าไร้เดียงสาของเด็กชาย ไปชวนกัดปาก แน่นใบหน้าเล็กมีความเป็นผู้ใหญ่ขัดกับวัย ดวงตาของเขาทอแววเจิดจรัสและดื้อรั้นอยู่ในที่ทั้งยังมีความสุขุมแบบผู้ใหญ่ ข้าอยากลองสักหน่อยได้หรือไม่ ผู้อาวุโสฉางจินนิ่งอึ้งไปคิ้วขมวดกันแน่น ไม่ใช่ว่านางไม่เชื่อไปชวนแต่เมื่อมองดูแล้วเด็กชายเพิ่งจะมีอายุ10 ขวบเท่านั้น อย่างมากที่สุดก็ไม่น่าจะเกิน12 ขวบแต่พลังลมปราณที่ต่ำที่สุดในการประลองครั้งนี้คือปราณราชาขั้นต้น เขาเป็นแค่เด็กหากไปสู้ก็ไม่เท่ากับส่งไปตายหรือ ให้เขาไปเถอะหากเผชิญหน้ากับพรรคฟ้าครามไปชวนมีโอกาสชนะ เว่ยอีอีมองไปชวนก่อนจะเปิดปากพูดออกมา ที่จริงกู้รั่วอวินให้ไปชวนเข้าร่วมการทดสอบในครั้งนี้เพราะมีเหตุผลส่วนตัว แม้ความสามารถของไปชวนในตอนนี้ไม่ได้แข็งแกร่งมากแต่ก่อนหน้านี้กู้รั่วอวินมอบเคล็ดวิชาเล่มหนึ่งให้เขา เคล็ดวิชาเล่มนั้นไม่ได้เพิ่มความสามารถแต่เพิ่มความว่องไว เพียงแต่ไปชวนอยู่แค่ในพรรคมารมาโดยตลอดไม่มีประสบการณ์ต่อสู้มาก่อนกู้รั่วอวินให้เว่ยอีอีพาตัวไปชวนมาด้วยเหตุผลนี้ ได้ผู้อาวุโสฉางจินถอนหายใจก่อนจะเอ่ยต่อไปว่าแม้ความสามารถของพรรคฟ้าครามไม่ได้ร้ายกาจอะไรแต่ในหมู่พวกเขาก็มียอดฝีมืออยู่เจ้าต้องระวังให้ดีหากสู้ไม่ไหวก็ยอมแพ้เสียต่อไปพวกเราจะตามเอาคะแนนจากการทดสอบในครั้งหน้า ดวงตาของไปชวนทอประกายคลี่ยิ้มอย่างเอียงอายที่จริงข้าก็ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือไม่แต่ข้าจะพยายามสุดความสามารถไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวัง เมื่อพูดจบเขาก็ค่อยๆขึ้นเวทีประลองท่ามกลางสายตาผู้คน ฮ่าฮ่าทันใดนั้นใครบางคนก็เหลือบไปเห็นไปชวนก็พลันกลั้วหัวเราะขึ้นเขาขบขันจนน้ำตาไหลก่อนจะคุยโวออกมาว่าข้าไม่ได้มองผิดไปใช่หรือไม่ ตระกูลตงฟางให้เด็กออกมาสู้หรือฮ่าฮ่าหรือพวกเขาไม่หวังที่จะชนะอีกแล้วตอนที่466ต้องบังเอิญแน่ๆ 1 พรืดทันใดนั้นทุกสายตาก็เบนไปทางเวทีประลองหลังจากที่เห็นร่างเล็กก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะขบขันออกมา คิดว่าตระกูลตงฟางยอมแพ้แล้วถึงขนาดส่งเด็กมาสู้เช่นนี้จะแตกต่างอะไรกับการก้มหัวยอมแพ้ บางทีนี่การเป็นการประลองไม่น่าลุ้นระทึกที่สุดในรอบหลายปีทั้งยังเป็นการประลองที่น่าขันที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นมา หรือว่าตระกูลตงฟางไม่มีคนอื่นแล้วเสียงวิจารณ์ของผู้คนไม่ได้มีอิทธิพลใดๆต่อไปชวนซึ่งอยู่บนเวทีประลองเขาขมวดคิ้วมองไปยังศัตรูตรงหน้า อย่างครุ่นคิดใบหน้าเล็กมีความมั่นคงแตกต่างกับวัยของเขา เจ้าเด็กน้อยเจ้าวางใจเถอะเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะทำเบาๆให้ทำร้ายเด็กน่าเอ็นดูเช่นเจ้าข้าทำไม่ลง เจ้าหลินถูกำปั้นยิ้มฟันขาวตาวาวมองไปเด็กชายตาใส พูดตามจริงในกลุ่มของพรรคฟ้าครามแม้เขาจะมีความสามารถอ่อนด้อยที่สุดวันนี้เป็นแค่ปราณราชาขั้นต้น เดิมทีเขาคิดว่าการประลองรอบนี้พวกเขาพรรคฟ้าครามต้องพ่ายแพ้แน่แล้วแต่คิดไม่ถึงคนที่อีกฝ่ายส่งมาเป็นแค่เด็กที่ยังไม่ได้บรรลุปราณราชา นี่ไม่ใช่กับว่าตั้งใจมอบแต้มคะแนนให้เขาหรือท่านลุงไปชวนกระพริบตาปริบๆใบหน้าอ่อนวัยทอยิ้มข้าเพียงแค่มาเล่นสนุกเท่านั้นดังนั้นตอนที่ท่านลงมือ ช่วยออมแรงสักหน่อยข้ากลัวเจ็บเดิมที่เจ้าหลินรู้สึกตกตะลึงในอุปนิสัยที่กล้าแกร่งของเด็กคนหนึ่งแม้จะถูกดูหมิ่นเช่นนี้ก็ล้วนไม่พูดอะไรออกมา แต่หลังจากได้ยินคำพูดของไปชวนจึงหัวเราะขบขันออกมา ที่แท้เด็กก็คือเด็กถึงอย่างไรก็ไม่อาจละทิ้งความไร้เดียงสาไปได้ เด็กคนนี้เป็นศิษย์สายตรงของตระกูลตงฟางดังนั้นจึงอาศัยโอกาสนี้มาเที่ยวเล่นแต่ว่าเขาจะทำให้เด็กคนนี้ได้รู้ ว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่สถานที่เล่นของเด็กฮ่าฮ่าเด็กน้อยเจ้าวางใจเถอะข้าจะไม่ทำให้เจ้าเจ็บ เจ้าหลินกลัวหัวเราะเสียงดังพุ่งเข้าจู่โจมไปชวนทั้งที่ไม่ได้ดึงอาวุธออกมา ร่างเล็กยืนอยู่บนเวทีประลองโดยไม่ขยับเขยื้อนไปไหนราวกับกำลังนิ่งอึ้งดวงตาเบิกกว้างมองร่างฉกรรจ์ที่พุ่งเข้ามาหาตนเอง เอาละการประลองได้สิ้นสุดแล้วไปเซี่ยงเทียนเหยียดยิ้มเย็นส่ายหน้าก่อนจะเอ่ยว่าการประลองครั้งนี้ฝ่ายที่แพ้ก็คือตระกูลตงฟาง เรากับเขาได้เห็นเด็กคนนั้นถูกเจ้าหลินโยนลงจากเวทีประลองแม้จะเป็นการประลองในขั้นนี้แต่ไม่มีความ ตื่นเต้นเร้าใจสักนิดราชาเทียนนีฉีไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาขมวดคิ้วไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่มองไปบนเวทีประลองอย่างกังวล ตระกูลตงฟางจะต้องแพ้แน่แล้วหรือไม่ด้วยนิสัยของสาวน้อยคนนี้ไม่มีทางที่นางจะให้คนข้างกายของ ตนเองไปเสี่ยงอันตรายข้าไม่เชื่อว่าเด็กคนนั้นจะแพ้ง่ายดายเช่นนั้น ในตอนที่เจ้าหลินกำลังจะจับไหล่ไปชวนนั้นร่างเล็กของเด็กชายเบี่ยงออกด้านข้างเล็กน้อยต่อมาแต่บังเอิญที่อีกฝ่ายจับชายอาภรณ์ไว้เกิดเป็นเสียงฉีกขาดดังขึ้นชายแขนเสื้อข้างนั้นถูกดึงให้ขาดออกผิวเนื้อสีขาวโผล่ออกมา ท่านลุงประลองก็ประลองเหตุใดท่านต้องฉีกเสื้อผ้าของข้าด้วย ไปชวนก้าวถอยไปด้านหลังหลายก้าวยกมือกำแขนของตนเองน้ำตาคลอท่าที่คับข้องใจเหมือนถูกย่ำยีกัดริมฝีปากแน่นก่อนจะเอ่ยไปว่าหรือว่าท่านก็เป็นพวกวิปริตคลั่งไคล้เด็กเล็กๆหรือ สีหน้าของเจ้าหลินถอดสีเมื่อครู่เขาคิดว่าจะจับตัวไปชวนได้แล้วแต่คิดไม่ถึงว่าเด็กนี่จะหลบได้ ไม่บังเอิญจะต้องบังเอิญแน่ตอนที่467ต้องบังเอิญแน่ๆ 2 แต่ว่าคำพูดของผู้คนที่ดูการประลองทำให้เขาโกรธจนแทบระเบิดออกมา คิดไม่ถึงว่าบุรุษอย่างเจ้าหลินกลับเป็นพวกวิปริตทั้งยังคลั่งไคล้เด็กจีจี้ดูไม่รู้จริงๆจริงหรือด้วยความสามารถของเขาการจับเด็กคนนั้นทำได้โดยง่ายแต่เขากลับไม่ทำทั้งยังฉีกอาภรณ์ของเด็กคนนั้นต่อหน้าผู้คนมากมายช่างวิปริตนัก ไม่ได้ต่อไปข้าต้องอยู่ห่างจากเขาเสียหน่อยหากเขาสนใจก้นของข้าจะทำอย่างไร คำพูดสุดท้ายเป็นของบุรุษที่มีแผลเป็นอยู่เต็มหน้า ไม่เพียงเท่านี้ในตอนที่พูดเขายังยิงฟันสีเหลืองน้ำลายฟุ้ง ดวงตารีเล็กไฝสีดำตรงหางตามีขนเส้นยาวมองแล้วให้ความรู้สึกน่าขยะแขยง เจ้าหลินเมื่อเห็นอีกฝ่ายก็นึกอยากจะอาเจียนออกมา รูปลักษณ์เช่นนี้แต่กล้าพูดว่าเขาจะสนใจก้นของตน เกรงว่าเขาได้เห็นหน้าตาอีกฝ่ายคงรู้สึกขยะแขยงกินอะไรไม่ลงไป3 วัน เจ้าเด็กน้อยเดิมทีข้าไม่อยากทำให้เจ้าต้องเจ็บตัว แต่เวลานี้ข้าหมดความอดทนแล้ว เพื่อชื่อเสียงของข้า ข้าจะต้องทรมานเจ้าอย่างหนัก สีหน้าของเจ้าหลินตึงเครียดพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะพูดให้ได้ยินกันเพียงแค่สองคน อะไรนะ ทันใดนั้นไปชวนก็ร้องออกมาด้วยสีหน้าตกตะลึง ดวงหน้ารูปไข่เล็กทอแววสงสัย ท่านให้ข้าไปห้องท่านคืนนี้ ท่านจะทรมานข้าอย่างหนัก ข้าไม่ไปได้หรือไม่ ข้าไม่ชอบบุรุษยิ่งบุรุษเฒ่าด้วยแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้นเกิดความตื่นตะลึงขึ้นในกลุ่มคนดู ทุกคนมองเจ้าหลินอย่างดูถูกยิ่งสตรีที่เป็นแม่คนแล้ว ในใจนึกอยากจะด่าบรรพบุรุษของเจ้าหลินนัก เจ้าเด็กบ้าเจ้าใส่ร้ายข้า สีหน้าของเจ้าหลินเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาพุ่งเข้าไปหาไปชวนอีกครั้งด้วยความโกรธ ดวงตาทอแววเหี้ยม เตรียมดวงตาสีแดงราวกับหมาป่าดุร้ายที่กำลังหิวโหย แควกฝ่ามือของเจ้าหลินจับหน้าอกของไปชวนไว้ เดิมที่คิดว่าจะจับอีกฝ่ายฉีกเป็นชิ้นๆ แต่ว่าเขาคิดไม่ถึงว่าร่างเล็ก ถอยไปด้านหลังพอดีทำให้เขาจับถูกเสื้อบริเวณหน้าอกของอีกฝ่ายก่อนจะดึงมันจนขาดออก ในวินาทีนั้นสีหน้าของเจ้าหลินย่ำแย่อย่างถึงที่สุดดวงตาสีแดง คู่นั้นทำให้คนที่มองรู้สึกถึงความดิบเถื่อน ราวกับว่าบุรุษผู้นี้จะจับเด็กน้อยน่ารักกิน ข้าว่าเจ้าหลินเจ้าควรพอได้หรือยัง ต่อหน้าผู้คนมากมายเช่นนี้ระวังกิริยาตัวเองเสียบ้าง เจ้าทำเช่นนี้อยากประจานความวิปริตของตนเองให้ผู้คนรับรู้หรือ ฉีกเสื้อผ้าของเด็กบนเวทีประลอง เจ้าอย่าบอกข้าว่าเด็กน้อยคนนี้หลบการโจมตีของเจ้า จึงได้เผลอฉีกอาภรณ์จนขาด เจ้าเป็นใครแล้วเด็กคนนี้เป็นใคร คิดว่าคงไม่อาจโต้ตอบเจ้าได้เจ้าก็สามารถสังหารเขาได้ดังนั้นเจ้าจะต้องจงใจ ไม่มีใครเชื่อว่าไปชวนจะสามารถหลบการโจมตีของเจ้าหลินได้ ถึงอย่างไรความสามารถของทั้งสองฝ่ายก็แตกต่างกันเกินไป การโจมตีของปราณราชาขั้นต้นเด็กคนนี้คงไม่ทันได้ตอบโต้อะไร ดังนั้นจะต้องเป็นเพราะเจ้าหลินจงใจ ได้ฟังดังนั้นเจ้าหลินถึงกับพูดไม่ออกเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าเพราะเหตุใดเด็กคนนี้จึงบังเอิญทำให้เขาฉีกอาภรณ์จนขาดตลอด ทั้งๆที่ตนเองก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วที่สุดแล้ว ด้วยความสามารถของเขาไม่น่าจะหลบได้ เด็กน้อยในเมื่อเจ้าให้ร้ายข้าดีๆมาก เวลานี้ข้าจะให้เจ้าชดใช้ อัญญประกาศคู่ หลินเจ้าเหยียดยิ้มเย็นง้างกรงเล็บขึ้นพุ่งจู่โจมบริเวณหน้าอกที่โผล่ออกมาจากได้ร่มผ้าของไปชวน ตอนที่ 468 ต้องบังเอิญแน่ๆ 3 เท่าที่เขามองบริเวณนี้ไม่มีอาภรณ์ปกคลุมอยู่แล้ว เขาจะดูว่าครั้งนี้อีกฝ่ายจะใช้ลูกไม้อะไรมาหลบเขาอีก แต่เห็นได้ชัดว่าเจ้าหลินคิดมากไป ในตอนที่เขาเข้าใกล้ไปชวนนั้น ดวงตาที่เดิมที่เคยเกลื่อนไปด้วยรอยยิ้ม กลับทอแววหวาดกลัวหมุนตัววิ่งหนีไปด้านหลังวิ่งพลางตะโกนพลางช่วยด้วย ลุงคนนี้คิดจะถอดกางเกงข้า ข้ายังเล็กข้ายังไม่อยากเสียความบริสุทธิ์รวดเร็วเช่นนี้ พริบเจ้าหลินที่อยู่ด้านหลังเกือบล้มหัวกระแทกพื้นเขาคำรามออกมาด้วยความโกรธเจ้าเด็กเหลือขอเจ้าหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดหรือไปชวนย่นปากเขาจะหยุดให้โง่หรืออีกทั้งหากเขาไม่อยากให้ถูกจับได้ก็ไม่มีใครหยุดเขาได้ พรรคฟ้าครามช่างไรเกียรตินักราชาเทียนนี่เอ่ยขึ้นอย่างดูถูกข้าอย่างมากที่สุดแค่แอบดูสตรีอาบน้ำหรืออ่านตำราว่าหวิวแต่เจ้าหนุ่มนี้ช่างไร้กาจนักไม่เพียงนิยมชมชอบในเพศชายแม้แต่เด็กก็ไม่เว้น ตาเฒ่าราชาแห่งพิษผิดเพศนั่นยังดีเสียกว่าอย่างน้อยตาเฒ่าคนนั้นก็ไม่รังแกเด็ก ในสถานที่ซึ่งห่างออกไปไม่ไกลราชาพิษซึ่งกำลังเดินทางไปในทิศหนึ่งอดไม่ได้ที่จะจามออกมาเขาขมวดคิ้ว เอ่ยขึ้นว่าหรือว่าใครกำลังนินทาข้าหรือว่าจะเป็นราชาเทียนฉีเจ้าคนระยำคนนั้น แต่น่าเสียดายเขาตามล่าตัวอีกฝ่ายมานานตาเฒ่าผู้นี้ยังหนีไปได้หากไม่สังหารอีกฝ่ายหากเรื่องที่ตนเอง ชื่นชอบในบุรุษเพศหลุดลอดออกไปชื่อเสียงของเขาจะต้องป่นบี้หมดแน่ เกรงว่าราชาแห่งพิษคงคิดไม่ถึงแน่ว่าความลับของตนเองถูกราชาเทียนฉีพลั้งปากพูดออกไปกลางวันแสกๆหากเขารู้เข้าเกรงว่าแม้แต่แรงที่จะบีดอซากศพอีกฝ่ายติดต่อกันสัก100 วันก็คงมีเหลือเฟือ เวทีประลองอื่นๆล้วนรู้ผลแพ้ชนะแล้วมีแค่ไปชวนและเจ้าหลินเท่านั้นที่ยังไล่ตามกันอยู่อีกทั้งไม่ว่าเจ้าหลิน จะไล่ตามอย่างไรไปชวนก็อยู่ห่างจากเขาไปแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้นความรู้สึกเช่นนี้ทำให้เจ้าหลินคิดว่าตนเองจะสามารถไล่จับตัวอีกฝ่ายได้แต่ไม่ว่าเขาจะไล่จับอย่างไรแต่ระยะห่างระหว่างคนทั้งคู่ยังห่างกันเท่าเดิม เจ้าหลินเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่เจ้าจงใจจับอีกฝ่ายไม่ได้หรือไม่ข้ามองก็ว่าใช่เจ้าหนุ่มนี้สนใจแค่ก้นของอีกฝ่าย ดังนั้นจึงแกล้งให้อีกฝ่ายหลบได้บางทีเมื่อวานเขาคงไม่ได้กินข้าวพรรคฟ้าครามโหดร้ายกับเขานักดังนั้นจึงไม่มีแรงจะสู้การประลองในครั้งนี้ ช่างน่าเบื่อหน่ายนักพวกข้าไม่อยากดูแล้วทุกคนเผลอขมวดคิ้วอย่างไม่รู้ตัวเท่าที่พวกเขามองการประลองครั้งนี้สามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายแต่นี่ กลับถ่วงเวลาไปหนึ่งก้านธูปแล้วเหล่าศิษย์ของพรรคฟ้าครามหมดความอดทนแล้วเขาคำรามออกมาเสียงดังเจ้าหลินเจ้าสู้ได้หรือไม่ จัดการกับเด็กเล็กกลับใช้เวลานานเช่นนี้หากการประลองในครั้งนี้เจ้าเอาชนะไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับพรรคฟ้าครามอีกพวกเราไม่มีเศษสวะเช่นเจ้า สำหรับคนที่ดีแต่พูดเหล่านี้เจ้าหลินนึกอยากจะด่ากราดกลับไปหากเจ้ามีความสามารถก็ขึ้นมาสู้เองสิ เขาก็ไม่รู้ว่านี่เรื่องบ้าอะไรผู้ที่แม้แต่ปราณราชายังจับตัวได้ไม่ได้เขาจับอีกฝ่ายไม่ทันจริงๆเจ้าหลินปาดเหงื่อบนหน้าผากอย่างหอบเหนื่อยใบหน้าแดงก่ำจ้องมองไปที่ไปชวนอย่างโกรธจัด เมื่อเทียบกับข้าแล้วไปชวนมีท่าทีสงบนิ่งไม่เหมือนกับคนที่วิ่งมานาน เจ้าหลินตกลงว่าเจ้าคิดจะสู้หรือไม่วิ่งแค่นี้ก็ทนไม่ไหวเสียแล้วเจ้ากินไม่อิ่มหรืออย่างไร แม้แต่เด็กคนหนึ่งก็เทียบไม่ได้เจ้ามันเศษสวะไร้ประโยชน์ เหล่าศิษย์พรรคฟ้าครามด่ากราดท่าที่ดูหมิ่นนั้นยิ่งทำให้สีหน้าของเจ้าหลินแดงก่ำขึ้นในที่สุดเขาอดทนต่อ เสียงก่นด่านั้นไม่ไหวจึงคำรามออกมาใครพูดไร้สาระก็ขึ้นมาสู้เอง ข้าประลองไม่ไหวแล้วอย่างไรผู้ตัดสินข้าขอยอมแพ้ตอนที่469ต้องบังเอิญแน่ๆ 4 ผือในเวลานั้นกลุ่มคนต่างพากันตกตะลึงผู้คนต่างหันหน้ามองกันไปมาสายตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เจ้าหลินแห่งพรรคฟ้าครามยอมแพ้แล้วอีกทั้งฝ่ายที่เขายอมแพ้เป็นแค่เด็กน้อยที่ผมเพิ่งงอกเท่านั้น พวกเขาฟังผิดไปใช่หรือไม่แม้เจ้าหลินจะจงใจอ่อนข้อให้อีกฝ่ายแต่ก็ไม่ถึงกับต้องยอมแพ้ แต่เขาก็ทำอย่างนั้นสีหน้าของไปเซี่ยงเทียนดูย่ำแย่นักเอ่ยถามอย่างบึ้งตึงว่าเจ้าแน่ใจหรือ ใช่เจ้าหลินกัดฟันแน่นข้ายอมแพ้เพราะเขารู้หากวิ่งต่อไปผลสุดท้ายเขาคงหมดแรงจนตายแน่เมื่อเป็นเช่นนี้ไม่สู้ยอมแพ้อย่างสุขใจเสียดีกว่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องแพ้อย่างอับอายเกินไปในเมื่อพรรคฟ้าครามยอมแพ้แล้วราชาเทียนฉีไม่ให้โอกาสแก่ไปเซี่ยงเทียนอีกรีบเอ่ยขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นผู้ที่ชนะในการประลองครั้งนี้คือตระกูลตงฟาง ครั้งนี้อย่าว่าแต่คนอื่นเลยแม้แต่ตระกูลตงฟางก็รู้สึกตื่นเต้นเช่นกัน หลินหลางไม่อาจอดทนไหวนางอุ้มตัวไปชวนลงมาจากเวทีประลองและกดจูบอีกฝ่ายทำให้ใบหน้าของไปชวน รู้สึกกระอักกระอ่วนมองไปทางเว่ยอีอีอย่างขอร้องแต่จนถึงขณะนี้เว่ยอีอีเอาแต่เผยยิ้มไม่ได้เอ่ยอะไรเกรงว่าตั้งแต่ต้นคงมีแค่นางเท่านั้นที่รู้ว่าการประลองครั้งนี้ ไปชวนไม่มีทางแพ้ถูกต้องแม้ไปชวนไม่อาจสู้เจ้าหลินได้แต่เขารวดเร็วมากนอกจากอีกฝ่ายเป็นปราณกษัตริย์เท่านั้นคนทั่วไป ไม่มีทางจับเขาได้ในเมื่อจับเขาไม่ได้เขาก็สามารถทำให้อีกฝ่ายเหนื่อยจนตายได้ เฮ้อในเวลานั้นเสียงสบถเย็นชาดังมาจากด้านข้างได้ยินเสียงนั้นหลินหลางก็ขมวดคิ้วดวงตาทอแววรังเกียจ กู่หลิงเจ้าคิดจะทำอะไรมองไปเห็นกู่หลิงเดินนำคนตระกูลเข้ามาสีหน้าของคนตระกูลตงฟางก็พลันเปลี่ยนไปรีบดึงหลินหลางเข้ามา ปกป้องไว้กู่หลิงขบขันเสียงเย็นเอ่ยอย่างหยิ่งทะนงว่าดูแล้วตระกูลตงฟางคงไม่มีคนแล้วจึงได้ส่งเด็กเล็กไปสู้ แม้จะชนะนั่นก็เป็นเพราะโชคช่วยเท่านั้นไม่ใช่เพราะความสามารถของพวกเจ้าไม่รู้ว่ามีอะไรน่ายินดี คำพูดของเขาทำให้เหล่าศิษย์ตระกูลตงฟางเดือดดาลขึ้นหากไม่ใช่เพราะผู้อาวุโสฉางจินห้ามไว้เกรงว่าพวก เขาคงพุ่งเข้าไปปะทะกับอีกฝ่ายแล้วก็แค่พวกขี้ขลาดตาขาวเท่านั้นน้ำเสียงของกู่หลิงเย็นชาขึ้นทั้งยังมีความหยิ่งยโสยากจะทัดทาน หากการประลองรอบต่อไปตระกูลตงฟางต้องสู้กับตระกูลกู่ของพวกเราข้าคู่หลิงจะออกไปสู้ด้วยตัวเองไม่รู้ ตระกูลตงฟางจะมีคนที่จะออกมาประลองกับข้าหรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อพูดจบเขาก็เชิดหน้ากลั้วหัวเราะก่อนจะเดินออกไปท่ามกลางสายตาโกรธแค้นของทุกคน พวกเจ้าอย่ามุทะลุนักเลย ผู้อาวุโสฉางจินมองไปในทิศทางที่กู่หลิงเดินออกไป ก่อนจะเอ่ยตอบไปว่า ความแค้น ทั้งหมดค่อยชำระกันบนเวทีประลอง หากเราสู้กันข้างนอกจะทำให้ตระกูลตงฟางเดือดร้อน ทุกคนยังมีอารมณ์โกรธตระกูลคู่รังแกกันเกินไป แต่ไม่รู้ว่านี่เป็นชะตาที่ฟ้าลิขิตไว้หรืออย่างไร ในการประลองรอบต่อไปตระกูลตงฟางต้องสู้กับตระกูลกู่ผู้คนที่รู้ ถึงความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายอยู่ก่อนแล้วก็เริ่มสนทนากระซิบกระซาบกัน อาจารย์การประลองครั้งนี้ข้าขออาสาไปสู้เอง หลินหลางเงยหน้าขึ้นสายตามุ่งมั่น ผู้อาวุโสฉางจินขมวดคิ้ว เจ้าแน่ใจหรือ ความสามารถของเจ้า อาจารย์นี่เป็นสิ่งที่คาใจข้ามาตลอดหากเอาชนะเขาไม่ได้ข้าคงไม่เป็นสุขดังนั้นข้าอยากไปสู้กับเขาท่าน วางใจเถอะข้าจะไม่แพ้และไม่ทำให้ตระกูลตงฟางต้องขายหน้า ในวินาทีนั้นในใจของนางมุ่งมั่นกว่าทุกที นางขอให้ตนเองได้เข้าร่วมประลองทั้งหมดเพื่ออะไร นั่นก็เพื่อเอาชนะกู่หลิง เพื่อชำระล้างความอัปยศในอดีต ดังนั้นการประลองครั้งนี้ไม่ใช่แค่ออกไปประลองแต่นางจะต้องเอาชนะกู่หลิงให้ได้